สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค สบายดีท่านผู้ชมเนาะ อ่า คือทุกคนได้เห็นหั่นแหละเนาะ อืม คือรู้สึกว่าช่วงนี้ซวยแฮง แต่ว่ามันมีต้นปลายสาเหตุของมันเนาะ คือหว่างเดือนก่อนก็ตีนรถแตก เหยียบกระแจสิบเจ็ด มันบ่น่าเหยียบก็ยังไปเหยียบนะ ทะลุแม็ก มาต่อมากะ อ่า ขี่รถมาเวียงตีนรถแตก ก็บ่ได้คิดเด้ เพราะว่าปกติก็เที่ยวมาตลอด ตีนรถแตก สองเทื่อสองอย่าง จนจำเป็นต้องได้นอนข้างทาง สิมาเล่าเรื่องก่อนสิซื้อรถคันนี้เนาะ ก็มีคนเตือนหลายอยู่ ตอนนั้นเมียก็กำลัง อ่า มีลูกเนาะ ห้าเดือน คนมีลูกนี่นะ ข้อห้าม คนที่มีลูกนี่นะ คือข้อยเนาะ กำลังสิมีลูก ห้ามซื้อรถ ห้ามเฮ็ดเรือน แต่ว่าข้อยบ่ฟัง อืม แบบว่ามันแบบกะทันหันหั้นนะ เอ่อ พาทีเจมไปเบิ่งรถ ผู้ที่เห็นรถคันนี้ถูกใจ Honda Civic นะ ก็เลยซื้อเลย โดยที่บ่คำนึงถึงที่แบบ อืม มันก็มีเรื่องราวของมันเนาะ เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเนาะ อ่า คือรถคันนี้มันยางแตกมาแล้วเนาะเทื่อหนึ่ง ความว่าซวยนะ ตอนสิขึ้นมาเวียง ตอนสิขึ้นมาเวียงเนาะ คือก็ฝัน ฝัน ฝันว่าแบบจักมีคนนะ บ่ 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 แบบว่า ก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่นไผ คนเฒ่ามานั่งอยู่ในรถ รถข้อยนี่นะ มานั่งอยู่ในรถ หลังจากนั้น เออ ก็ตื่นเช้ามา ก็บ่ได้คิดได้ว่าสิมาเวียง ทำอิฐว่าสิมาเวียงหาวันที่สิบสาม แต่ว่าอันนี้มันสิปิดเมือง ก็เลยจำเป็นต้องมาวันที่สิบสอง ก็บ่ฮู้ว่ามีหยังบันดาลใจมาเวียงวันที่สิบสองนะ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเวียง อืม ขึ้นมาเวียงแล้ว ประมาณอีกสองร้อยกิโลเนาะท่านผู้ชม มันมี อ่า ตอนสิขึ้นมาเวียงตาข่อยมันกระตุกเบื้องหัว ตุกแบบกระตุกแห้งขนาดนั้นแบบตุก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  กระตุกแห้งนะ ข่อยก็เป็นคนขับรถเนาะ ขับขึ้นมา มันมีนก นกสีขาว ตัวใหญ่เติบ บินตัดหน้ารถ บินตัดหน้ารถ ฟิวโลดนะ ผู้ที่โสภณาว่า เออ สิโชคแล้ว นกบินตัดหน้ารถ ว่าซั่น แต่ว่าในตาของข่อยนี่กระตุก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 แหละ หลังจากนั้นบ่พอคาว อ่า รถตกขุม ตกก็บ่ได้แห้งดอก ตีนแตกตึ้มโลด พวกข่อยก็เปลี่ยน เปลี่ยนยางใส่ยางสกัวนะ ใส่ยางสกัวก็ยังอยู่ข้างหนึ่งบัดนี้ ยางเนี่ยเบิดแล้ว มานี่ก็ขี่มา แต่ว่าในความคิดของข่อยนะ ข่อยคิดในใจว่า จังได๋มันก็ต้องแตกอีกตีนหนึ่ง ข่อยคิดนะแบบว่ามันมีลางบอกนะเออจั่งใดตีนรถกูก็ต้องแตกอีกตีนหนึ่งมื้อนี้กูบ่ฮอดเวียงแล้วแหละข่อยขี่มีแต่สี่สิบขี่รถความไวหั้นนะสี่สิบ สี่สิบต้นขุมน้อยๆหนึ่งปรากฏว่าตีนเบื้องขวาแตกแล้วปรากฏว่าตีนเบื้องซ้ายแตกอีกเทื่อหนึ่งอืมหลังจากตีนแตกตอนนี้รถไปบ่ได้แหละบดอ่าแบบว่าบดสิไปนอนอยู่โรงแรมนะแต่ว่าโรงแรมอะโรงแรมมันเต็มบัดนี้ก็เลยแบบไปขอนอนทางหน้าโรงแรมนะไปขอสาดเขาสินอนหน้าโรงแรมแต่ว่าเจ้าของโรงแรมก็ว่าเออเจ้านอนอยู่นี่บ่ได้เดะมันมีโจรมาปล้นก็เลยแบบเออไปคือทุกคนเห็นในคลิปก่อนเนาะไปขอนอนอยู่ในกะลารถหลังจากนั้นอืมก็มาเวียงนะท่านผู้ชมโอ้ยมีเรื่องราวหลายมาเวียงก็เอารถสิไปเปลี่ยนตีนรถอยู่ศูนย์เออหลังจากไปเปลี่ยนตีนรถอยู่ศูนย์แล้วตานี่ยังกระตุกคือเก่าอยู่เอ้าเขาว่ามันยังสิมีเรื่องอีกบ่ไปเปลี่ยนตีนรถอยู่ศูนย์บ่พอคาวขี่มาตอนกลับรถเกาะกันรถเขาหามาเกาะเฮาข่อยก็ขี่ช้าๆนะแต่ว่าเขาขี่ปาดหน้าแบบว่าข่อยขี่มาจังซี่นะข่อยขี่มานี่ข่อยสิโค้งขวาแล้วเขาขี่ตามหลังมาแซงข่อยแล้วก็โค้งตัดหน้าข่อยพอดีรถมาเกาะกันทางหน้าคนต่างประเทศนะแต่ว่าเขาก็ขอโทษแล้วเขาผิดอืมหลังจากรถเกาะกันแล้วก็คือทุกคนเห็นหั่นแหละรถคันนี้แบบว่าความซวยนะซวยแฮงอีหลีขี่รถประมาณสามเดือนได้เปลี่ยนตีนรถสามเทื่อแล้วก็รถเกาะกันอีกหลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นก็มีหมอเขาน่าจะได้เบอร์ข่อยมาแต่ไสแหละหมอดูเนี่ยโทรมาบอกว่าเออโทรมาบอกว่า Bigyai ว่าซั่นป้ายรถเจ้านี่มันเป็นป้ายที่บ่ดีป้ายเจ็ดหกเจ็ดหกนี่นะเพราะว่าเลขเจ็ดหกเจ็ดหกเนี่ยมันเป็นเลขที่แบบเลขข่อยมักมันเป็นเบอร์ข่อยที่แบบใส่มาแต่โดนเลยนะข่อยก็เลยใส่ป้ายเจ็ดหกเจ็ดหกมาบัดนี้หมอดูโทรมาว่าอ่ามันเป็นป้ายที่บ่ดีว่าซั่นเจ้าต้องเปลี่ยนด่วนมันเป็นป้ายแห่งความตายเจ็ดหกเจ็ดหกบวกกันแล้วมันเป็นเลขอ่าสิบสาม สองตัวมันเป็นป้ายแห่งความตายอันนี้มันเกิดอุบัติเหตุน้อยหนึ่งถ้าเจ้าบ่เปลี่ยนป้ายเจ้าสิเกิดอุบัติเหตุหลายขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นแล้วก็สีรถมันเป็นสีดำมันเป็นสีที่แบบบ่เข้ากับข่อยเพิ่นว่าแต่ว่าผู้ใหญ่เขาก็เตือนข่อยหลายอยู่พวกป้าพวกลุงนั่นนี่ก็เตือนข่อยอยู่ว่าคนที่จะมีรถสีดำนี่มันต้องแบบมีธาตุที่แข็งหั้นนะแบบว่าอายุบ่ถึงเฮาก็แบบอืมมีแบบมีรถสีดำนั่นนี่บ่ได้แล้วก็อีกอย่างข้อยก็บ่เชื่อแน่การที่แบบมีลูกแล้วเราต้องไปซื้อรถก่อนหั้นนะข้อยก็แบบบ่สนซื้อเลยนะแต่ว่าซื้อมาก็รู้สึกว่ามันแบบมีแต่แนวนะหลังจากรถเกาะกันแล้วหลังจากข้อยขี่เมือเดะมันมีผีบ้าอีกแบบแล่นตัดหน้ารถอีกหน่อยหนึ่งก็ตำเลยนะ กลับมาสู่เรื่องอันนี้เนาะหมอดูว่าเออให้เปลี่ยนป้ายรถคันเจ้าบ่เปลี่ยนนี่เจ้าหาสติกเกอร์ว่าซั่นหาสติกเกอร์สี่ห้ามาติดใส่ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลัง แล้วก็ให้เปลี่ยนสีรถเป็นสีแดงว่าซั่นแต่ว่าในความจริงข้อยนี่ข้อยก็มักรถสีแดงอยู่แต่ว่าสีดำมันเบิดอืมสีดำมันเบิดก็เลยแบบเออสีดำเบิดทุยสีแดงมันเบิดก็เลยเอาสีดำอืมช่วยแฮงท่านผู้ชมหมอแนะนำว่าอ่าให้หาสติกเกอร์น้อยๆมาติดใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลขสี่กับเลขห้ามาติดใส่ป้ายทั้งหน้าทั้งหลังหมอบอกว่าแต่กี้รถหมอหั่นนะหมอดูหั่นนะโทรมาแต่กี้รถหมอกับป้ายเจ็ดหกเจ็ดหกคือกันป้ายเจ็ดหกเจ็ดหกคือกันแล้วก็หมอหาเอาเลขสี่ห้ามาติดมาติดใส่ป้ายรถหมอหั่นนะหมอแนะนำหั่นนะว่าเออแต่กี้นี่รถหมอนี่แบบเกิดอุบัติเหตุตลอดเกิดอุบัติเหตุตลอดย้อนว่าบ่เชื่อเรื่องเลขก็เลยแบบหมอก็เลยแบบหาสติกเกอร์สี่ห้ามาติดใส่ทางหน้าหลังจากหาสติกเกอร์มาติดใส่ทางหน้าแล้วหมอว่ารถหมอนี่ก็แบบบ่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะข้อยก็เลยว่าโอ้มัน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 เห็นผลปานนั้นบ่หมอหมอก็เลยว่าอ่าอันนั้นหลังจากข้อยติดสติกเกอร์สี่ห้าแล้วรถข้อยก็บ่เกิดอุบัติเหตุย้อนว่ารถข้อยมันเสียหมอว่าอืมติดสติกเกอร์ไปคราวเดียวไปจอดอยู่รถมันก็เสียรถจักรนะรถหมอข้อย <laughs> ข้อยก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเชื่อหรือบ่เชื่อแต่ว่าก็ต้องเชื่อหั้นแหละน่าจะเปลี่ยนรถเป็นอ่าสีแดงนะอืมท่านผู้ชมน่าจะเปลี่ยนต่อไปนี่น่าจะเปลี่ยนรถเป็นสีแดงย้อนว่ามันมันมันมีแนวหลายเนื่องเนื่องจากว่าข้อยบ่เชื่อหลายหั้นนะนี่ก็คือสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุอืมบ่แม่นว่าข้อยขับประมาทนั่นนี่ได้เขามาตำเองนะความว่าซวยตีรถมันบ่พอสิแตกก็แตกนะกระแจนะกระแจสิบ สิบ สิบเจ็ดความว่ายาวมันเป็นศอกนี่แหละเขาไปเหยียบจนทะลุแม็กนะความว่าซวยแฮงอืมคลิปนี้ก็เว้าเท่านี้แหละมาบอกทุกคนเนาะเอา